หายใจเข้ายกมือพนมสูงวันนี้ไกลนิดนึงนะคะ หายใจเข้าพักตัวลงค่ะ ยืดหลังยืดน่องนะคะ ยืดต้นขากันนะคะ ยืดสะโพกนะคะ วันนี้เน้นแฮมสตริงนะคะซอยเท้าก่อนได้
ทีนี้เราจะเอา
จากนั้นทิ้งมือหลวมๆลงค่ะ
ลายของตั้งมาเข้าตรงนี้
หายใจเข้า flat back ทำหลังแบนๆยาวๆนะคะ วางมือเป็นรูปถ้วย ถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆค่ะ ถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆ จากนั้น วางส้นเท้าขวาลง วางเท้าของเราเป็น 90 องศานะคะ แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ส้นเท้า ซ้ายจะพอดีกันกับโค้งเท้าขวานะคะ หรือใครไม่ไหวเอาส้นเท้าซ้ายชน ขนานกับส้นเท้าขวานะคะ ยืดหลังตรงไว้นะคะ เราจะทำท่าตีโกนาสตะนะคะ ตึงหัวเข่าทั้งสองข้างนะคะ ไม่บดลงนะคะ เก็บหัวเข่าขึ้น ใช้กล้ามเนื้อ ต้นขา และก้นในการกระชับแกนกดแกน ช่วยกระชับแกนกลางลำตัวนะคะ เราจะใช้ช่วงนี้เป็นสำคัญนะคะ เราจะ engage แกนกลางลำตัวไว้นะคะ
มันมีโลมัน
จากนั้นหายใจเข้ากางแขนสองข้าง เสมือนหัวไหล่ค่ะ ทั้งสองข้างคว่ำมือลงค่ะ หายใจเข้า
ต้องตันเดี๋ยวว่า
หายใจออกตั้งสติดีๆนะคะ ให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย ส่
แรงไปเลยคือเนาะ
งแขนซ้ายไปเหมือนมีคนฉุดข้อมือไปด้านซ้ายนะคะ สะโพกจะตามมาเองนะคะ ไปเฉพาะข้อมือนะคะ ตัวและสะโพกจะตามไปเองนะคะ แล้วสะโพกจะส่งขึ้นทางด้านขวานะคะ เหยียบไป จงสุดแล้วหายใจออก ปลดมือลงวางที่ข้อเท้า แล้วยกแขน ขวาขึ้น สู่ท่าตีโกนาสนะท่าสามเหลี่ยมนะคะ ไม่บดหัวเข่านะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตึงเกินไปงอเข่าซ้ายเล็กน้อยได้นะคะ ถีบส้นเท้าเยอะๆ ถีบส้นเท้าขวาเยอะๆค่ะ แล้วหลังเราเหมือนพิงกำแพงนะคะ เหมือนเรามีกำแพงอยู่ด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ถ้าใครอยากได้ความ hardcore แนะนำ ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะไม่เปิดพัดลมด้วยนะคะระหว่างฝึกนะคะ เอามือเท้าสะเอวเดี๋ยวเราจะทำซ้ำอีกครั้งเพื่อให้เราเข้าท่าได้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ไม่ให้เปิดแอร์มาให้เปิดพัดลมเพื่อให้เรา ได้เหงื่อเพิ่มนะคะเหมือน hot โยคะไปในตัวเนาะหายใจเข้ากางแขนออกแล้วส่งแขนซ้ายแล้วปลดแขนซ้ายลง ที่ต้นขานะคะแล้ว วาดมือขวาส่งขึ้นหาเพดานแล้วดันลำตัวเหมือนมีกำแพงให้เราพิงด้านหลังเลยนะคะ
ฆ่าเชื้อ
ทาตีโกนาสนะนะคะ
สายนี้เป็นสาย
5 4 3 2 1เอามือมาแตะที่ด้านหลังตรงสะโพกด้านหลังนะคะ จากนั้น ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะงอเข่าซ้ายค่ะ เอามือขวาเอามือซ้ายวางไว้ด้านนอกเท้านะคะแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานอีกครั้งนะคะไม่จำเป็นต้องมองขึ้นตามมือก็ได้นะคะใครอยากมองขึ้นตามมือก็ได้หรือตรงไปด้านหน้าก็ได้นะคะหลังพิงกำแพงไว้ตลอดนะคะท่านี้นะคะ5 4 3 2 1เอามือวางไว้ด้านหลังนะคะแตะไว้ด้านหลังนะคะแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยังคงงอเข่าซ้ายอยู่นะคะ หายใจเข้าหายใจออกงอเข่าซ้ายให้เป็น90องศานะคะทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมนะคะสะโพกยังอยู่ที่เดิม ใช้แกนกลางลำตัวนะคะ ส่งมือของเรา ลงไปด้านนอกเท้านะคะ หงายลำตัวขึ้น เอามือวีนิ้วมือขึ้นหาเพดาน ค้างไว้5 4 3 2 1เก็บมือไว้ด้านหลังค่ะ ถีบจากส้นเท้าขึ้นมาค่ะยกลำตัวขึ้น จากนั้น เอามือเท้าสะเอวไว้ค่ะ ตั้งปลายเท้าขึ้นหมุนตัวไปทางด้านซ้าย จากนั้นงอเข่าซ้ายลงไปค่ะขาขวาเหยียดตึงนะคะ ขาซ้ายงอขาขวาเหยียดตึง
ไฟเข้า
แล้วบิดลำตัวไปตาม เท้าซ้ายนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะแค่ตั้งปลายเท้าขึ้นนะคะแล้วถีบส้นเท้าเยอะๆค่ะเราจะยืนด้วยจมูกเท้าซ้ายนะคะ วางเข่า ขวาลงยืด พอยืดเสร็จแล้วถีบส้นเท้าขึ้น
เดี๋ยวจะพาไปฝึกงานที่ขอนแก่นด้วย
ไปต่อไหวนะคะ
พาไปฝึกงานที่ขอนแก่นด้วย
เก็บสะโพกคว่ำลงนะคะ ไม่เปิดขึ้นแบบนี้นะคะสะโพก ความสะโพกลงจะได้โองนเงินน้อยลงเนาะ หายใจเข้า ส่งขึ้นมือขึ้น ประกบขึ้นด้านบนค่ะเหมือนมีคนดึงมือเราขึ้นด้านบนค่ะถีบส้นเท้าเยอะๆค่ะ เรายืนด้วยจมูกเท้าซ้ายนะคะไอ้เท้าขวานะคะหายใจเข้าหายใจออก ถีบส้นเท้าเยอะๆ5 4 3 2 1ลดมือลง ขนานหัวไหล่ค่ะ จากนั้นเอามือเท้าสะเอวแล้วขยับเท้าหลังเข้ามาค่ะ1 ก้าวอึ๊บ ปรับปลายเท้าไป45องศาค่ะ ปรับปลายเท้าขวา45องศาค่ะแล้วเก็บสะโพกกลับไปที่เดิม ถ้าไม่ไหวรู้สึกบิดเบียดเกินไปขยับปลายเท้าเป็น45องศาเบียดออกมาด้านนอกได้นะคะแล้วเก็บสะโพกเข้าไป เป็น square hip นะคะ หันตรงไปด้านหน้า ตึงหัวเข่าขึ้นถีบส้นเท้าไว้เยอะๆจากนั้นส่งมือ ประนมที่ด้านหลังค่ะ ตึงหัวเข่าด้านหลัง ใครไม่ไหวประนมมือด้านหลังไม่ไหวเอามือเท้าสะเอวไว้นะคะ หรือ ถ้าใครพนมมือแบบนี้ไม่ไหว จับศอกฝั่งตรงข้ามแบบนี้ก็ได้นะคะเอา option ที่ตัวเองไหวนะคะ เราพักจากข้อต่อสะโพกนะคะเหมือนเราจะยืดลำตัวไปด้านหน้านะคะพักจากข้อต่อสะโพกค่ะ
ของเขา
ตัวเรายังตรงอยู่นะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลงไปค่ะเหมือนเราจะเอาหน้าท้องแปะที่หน้าขานะคะไม่ใช่เอาหน้าอกไปแตะต้นขานะคะ เอาท้องไปแตะนะคะ ถ้าสุดแล้วเราค่อยๆกดลำตัวลง
นี่พร้อมปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยว
ค้างไว้ 3
ว่า ไม่ได้
2 1
ไม่เพราะว่าเนี่ย
ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
โอ้
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แสงมันจะเกี่ยวหมด แสง
หายใจเข้าหายใจออกส่งเอวไปด้านหน้าค่ะเหมือนมีใครมาดึงลำตัวเราไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลง ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะคลายค่ะ อีกข้างแรกก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ค้างอยู่ในท่านี้สักครู่3 2 1
สีขาว
ไหวกันไหมเอ่ยทุกคนเพิ่งข้างเดียวเองนะยังไม่ไป ข้างต่อไปเลยนะ
ตัวไหนเป็น
ทีนี้หมุนปลายเท้าเปลี่ยนข้างนะคะกลับมาตรงกลางก่อนเนาะ
รถสีขาวเป็นไฟ สีไฟ
ขาวเป็นไฟใช่ไหม
หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆก่อนนะคะ
กาว
เราก็เอาสี
เป่าลูกหน่อย
สีขาวเข้าไป
เป่า
เอาสีขาวเข้าตรงนี้นะ
ส่งเท้าขวาไปคู่ เท้าซ้ายค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ไฟมันจะติดไฟเข้ามา
เราจะทำข้างต่อไปนะคะ
ด้านบนมันมี
ต่อไปเราจะทำข้างซ้ายนะคะหายใจเข้าวาดมือพนมสูงค่ะ
เข้าใจแล้ว
ยืดลำตัวขึ้นค่ะ
มันจะเป็น
หายใจออกพับตัวลงมา
ตัวที่มันเป็นแผงมันเป็นไฟ เราเอาไฟเป็นคนเป็นไฟเป็น ไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก้าน
แป๊บวางมือ
มันไม่ใช่บัตร
นี่ไงแล้ว
เป็นรูปถ้วยค่ะ
ล็อก ใช่ไหม
ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ยืนบนจมูกเท้า ซ้ายค่ะ วางส้นเท้าลงเป็น90องศา ส่งลำตัวของเราขึ้น ขออนุญาตหัน ก้นให้ดูนะคะสำหรับข้างนี้นะคะ
นี่มันกาวหรือเปล่า เฮ้ยว่ากาวมันเป็นแผงยึดเฉย มันเป็นแผงยึด
เอาเป็นแผง
ส้นเท้า ขวากับส้นเท้าซ้ายอยู่ เส้นเดียวกันนะคะ
ทำไม
ส่งแขนขนานกันค่ะ
บน
จากนั้นฉุดมือขวา
แต่ว่าเปิดห้างวัดเจ้า
เหยียดหัวเข่าขวาตรงนะคะค่อยๆวางมือลงค่ะแล้ว รีนิ้วค่ะ หลังพิงกำแพงนะคะสะโพกไม่คว่ำนะคะขาตึงทั้งสองข้างค่ะ
มาตรงนี้
ตามองที่
ปวดห้าง
มือซ้าย หรือถ้าใครไม่ไหวก็มองหาจุดโฟกัสด้านหน้าก็ได้นะคะถ้าใครสั่น งอเข่าช่วยได้เล็กน้อยแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่สั่นก็ค้างไว้ค่ะ
น้ำ
5 4
ต่อซ้ำกัน
3 2 1ยกลำตัวขึ้นกลับมา เอามือเท้าสะเอวเดี๋ยวเราจะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้ากางแขนออกค่ะ มือแขนเสมอหัวไหล่ค่ะ หายใจออกฉุดแขน
อยู่กรุงเทพนานเลย
ขวาไปด้านหน้าแล้ววางมือ แล้วส่งแขน ซ้ายขึ้นหาเพดาน ถ้าใครจับข้อเท้าไม่ได้เอาบล็อกวางได้นะคะ5
วงจรอยู่ ที่วงจร
4 3
เบิ่งเสือกันหนาว
2
เดี๋ยวผมเสือหนาวเลยซื้อไหม
1 เอามือ
มันมีรูปวงจร
ตัวใหญ่
ซ้ายไพ่วางไว้ค่ะ
สีน้ำตาลเนี่ยผมซื้อมาฝากเลย
งอเข่าคืนลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ใจไม่ให้ว่าเดี๋ยวไม่นั่ง
จากนั้นฉุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รูปวงจร
วางมือ
มา
ข้างฝ่าเท้าด้านนอกค่ะ จากนั้น ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานเปิดหัวไหล่ค่ะ
ตัวนี้จะเข้า
ถีบส้นเท้าเยอะๆค่ะ
มันจะมีไฟใช่ไหม
5 4
ผมมาแต่
3
เดี๋ยวซื้อมาให้
2
เดี๋ยวซื้อมาให้
ดันไฟเข้า
1
ดอกไม่ยาก
มาตรงนี้ใช่ไหม
กลับมาค่ะยกลำตัวขึ้นค่ะ
ตัวนี้เป็นแค่แผงนะ แผงล็อก ก็ให้มันอยู่
ไปต่อนะคะ
พอ
งอเข่า
เขาก็ดันเข้าไป
ค้ำสะเอววางปลายเท้า
ทีนี้ปัญหาว่าไฟ เราก็ต้องมาเอา
ตั้งส้นเท้าซ้ายขึ้น
ไฟเราก็ต้องมาเข้า
ถ้าอย่างนี้ก็คือว่า เรา
งอเข่าค่ะเข่าขวาค่ะ
ด้านล่าง
ใช่แต่ด้านบนเป็น
ครับซื้อมาให้วะ
วงจรเนี่ยก็เป็นสายกาว
สายกาว
ถ้าใครไม่ไหวก็ลงไปเอา หัวเข่าไป
มาไปแยกต่างหาก
แตะพื้นก่อนได้นะคะ
สีเขียวเรา
แล้วค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมา
มาครับ
แบบนี้
สีดำก็ต้องสี
ไปวันที่
ใครจะยกโยกวอร์มสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ
ที่แรกว่าอยู่เนาะ
ตั้งส้นเท้าซ้ายแล้วยกสะโพกขึ้น จากนั้นหายใจเข้า
จอยมาขายนี่
ส่งลำตัวขึ้นกลับขึ้นมาถีบส้นเท้าเยอะๆนะคะใช้จมูกเท้าซ้ายในการยืนนะคะ หายใจเข้า ยกแขนพนมสูงเป็น Warrior One ค่ะยืดลำตัวขึ้นยาวๆ5 4 3 2 1เอามือเท้าสะเอวค่ะ
เป็นเดียว
ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอาเบนซ์ไฟฟ้า4 ล้านกว่ารอก่อน
หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น
ปีหน้า4 ล้านกว่า
ถีบปลายเท้า
ก็เอา
ยกมือพนมสูง Warrior One 5 4 3 2 1
โอ้ยดูพอดีเลย
ปลดมือลง
น้องหมดกูไง
เอามือเท้าสะเอวค่ะ บิดปลายเท้า บิดส้นเท้าค่ะ บิดส้นเท้าลงงอเข่าหน้า ขยับเท้าซ้ายเข้ามา1ก้าวค่ะ แล้วปรับปลายเท้าไป45 องศา แล้วงอเข่าขวาค่ะ
6 ล้าน 12 ล้าน
ผ่านลำตัวไป
ไปต้องมาเช็คกับใบผมด้วยเนี่ย
ตรงกลางนะคะ
ก็จะตรงกันเลย ไม่เอาเลย
ปรับปลายเท้าไป45 องศานะคะ
คนละงวดกัน
หันมาด้านหน้าค่ะ
เพิ่งนะ
แท่ง
เอาไง
แท่งกันเดียววัน
ถีบส้นเท้า
แท่งกัน
เอายังไง
เก็บลำตัว เก็บท้องเก็บหลัง ไปในเลเวลตัวเองนะคะ
อยู่นี่นะ
ถ้าใคร
ผมเอาลบ
เอามือประสานกันฝั่งตรงข้ามแบบนี้หรือจะพนมมือก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวไปพับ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 
อีกที
พยายามให้เอาน้องแนบท้องแนบขานะคะ แล้วปลดศีรษะลง 5 4 3
เจ็ด
2
ทีนี้มันจะ
1
เยอะมาก
หายใจเข้างอเข่าพาลำตัวขึ้นนะคะ เราจะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในบ้านไม่ได้ไปหลอดไฟในบ้าน มันก็เลยอันนี้
เปิดหัวไหล่ไว้นะคะ
ถ้าเรา
ตึงหัวเข่า หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวลง
นี่ก็
สีดำไม่มี
ถือเรื่อง
สีดำนี่เอามาเข้านะ ไม่ใช่ไม่อันนี้มันอยู่นี้ใช่ไหมนี่ ผมอธิบาย
5
ถูกไหม
4
แล้วลบ
3
ผม
2
เอาอันนี้เอาใส่นี้
1 ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ งอเข่าค่ะ
อันนี้ก็เอาตัวบวก
เอามือ
ใส่ตัวนี้
ค้ำสะเอวค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ก้าวเท้ามาคู่เท้าซ้ายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ